ขอความร่มเย็น แห่งพระสัทธรรม จงมีแด่บรรดาศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะก็ผ่านมาแล้ว สอง วันเต็ม สำหรับการหล่อพระใหญ่ หน้าตัก สิบ เมตรของวัดคุ้งตะเภาของเรา เราเหลือเวลาอีก เวลาแห่งบุญกุศลอีก เจ็ด วัน ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์ ก็จะเป็นการหล่อพระใหญ่ ตามลำดับ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดกิจกรรมได้ประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทราบ ใน เฟซบุ๊ก ไปบางส่วนแล้ว อย่างไรก็ตามศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย กิจกรรมหลักๆ กิจกรรมสำคัญ ที่จะต้องใช้พลังศรัทธา พลังบารมีบุญ เป็นจำนวนมากนะ ก็คือวันพุธกับพฤหัส นะ พุธนี้พฤหัสนี้ถ้าใคร พอปลีกเวลาได้ นะ มาช่วยกัน ส่งปูนโม้ปูนมาตั้งโรงทาน นะ เพราะว่าเราจะหล่อ ที่ไหล่ขององค์พระ นะ ก็เป็นบารมีบุญของเราทั้งหลาย อย่างไรก็แล้วแต่ศรัทธาญาติโยมทุกท่านนะ วันนี้ นะก็ขอ เจริญพร ยามเช้า ณ ลานธรรมพระพุทธเจ้าน้อยของวัดคุ้งตะเภา ซึ่งอยู่ในส่วนของ โซนที่หนึ่ง ส่วนทางเข้าของสวนป่าสำนักปฏิบัติธรรม วัดคุ้งตะเภาของเรา ที่เราได้สร้างพระใหญ่ ศรัทธาญาติโยมคงจะเห็นบรรยากาศเป็นป่านะ เป็นป่าเป็นต้นไม้ เมื่อวานนี้ก็มีบางท่านบางคนหลายคนหลายท่านก็ถามเข้ามาว่าทำไมเรามาสร้างพระอยู่ริมอยู่ในป่าฮะทำไมไม่สร้างในวัดในพื้นที่หรือไม่หรือไม่สร้างหน้าถนน <laughs> นะ ก็เพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านปรารภ นะเรื่องการสร้างพระพุทธรูปเป็นพุทธบูชา ให้เป็นสังเวชนียสถานจำลอง นัยยะหนึ่งก็คือว่าบุคคลที่มากราบไหว้บูชาพระพุทธรูป หลวงพ่อพระประธานองค์ใหญ่หน้าตักสิบเมตรนะก็จะได้ ศึกษาพุทธประวัติไปด้วยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณที่อาตมานั่งอยู่นี้เนี่ยคือลานธรรมพระพุทธเจ้าน้อย คือ รูปปั้นด้านหลังนะก็จะเป็นหินแกะสลัก รูปเจ้าชายสิทธัตถะปางประสูติขนาดใหญ่ สูงประมาณสัก สองเมตร กว่าๆได้นะแกะจากหินทั้งก้อนนะโยมนะ แกะสลักจากหินทั้งก้อนหินหินทรายล้วน นะแล้วก็มีพระมีดอกบัวรองพระบาทอีกเจ็ด เจ็ดดอก นะเป็นเป็นตามในในพุทธประวัติ นะก็เพื่อที่จะเป็นการสถานที่เรียนรู้ของเด็กๆทั้งหลายแล้วก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้มารำลึกถึง พระพุทธองค์นะตั้งแต่ประสูติ นะเมื่อประสูติแล้วก็ไปตรัสรู้ที่องค์พระใหญ่ที่เรากำลังสร้าง ไป ดูกวางดูสวนสารนาถ ปางปฐมเทศนาหินทรายแกะสลัก นะแล้วก็ในในการแสดงธรรมครั้งแรก หลังจากนั้นก็ไปกราบพระพุทธปรินิพพานที่ริมแม่น้ำน่านอันนี้เป็นส่วนของ สังเวชนียสถานจำลองนะที่วัดคุ้งตะเภาได้สร้าง ดังนั้นเนี่ย ศรัทธาญาติโยมหลายท่านนะที่มาทำบุญ นะก็อาจจะ ปลื้มใจนะ และบางท่านก็ต้องใช้ขันติธรรมนะในการทำบุญเพราะว่าเส้นทางในการเดินทางมายังสถานที่หล่อพระใหญ่ นะเดินได้ทางเดียวนะเดินได้ทางเดียว นะไม่มีเส้นทางใหญ่โตไม่มีถนนสามเลนสี่เลน นะมาแล้วคดเคี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะเขาบอกว่าการทำความดีเนี่ยนะมันต้องมี อ่ามีตบะนะมีตบะมีการอดทน มีการรู้จักฝึกขันติบารมีธรรมมันถึงจะเรียกได้ว่าเป็นบารมี ถ้ามันง่ายมันไม่เรียกว่าเป็นบารมี ถ้าบุญมันง่ายมันก็ไม่เรียกว่าบุญนะเขาบอกว่าการเกิดมาเป็น มนุษย์นะเป็นสิ่งที่ยาก นะการได้พบพระพุทธเจ้า อ่าก็เป็นสิ่งที่ยากยิ่ง การได้พบพระพุทธศาสนาก็ยาก ดังนั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายการเกิดขึ้นของ พระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่หายากในโลก นะการที่เราได้มาสร้างบุญเนี่ยก็จึงเป็นโอกาส ที่เราจะได้ทำการทดสอบบารมี บารมีนั้นมีสิบประการนะตั้งแต่ทานบารมีการให้ศีลบารมีการรักษาศีล นะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายการทำบารมีขันติบารมีก็ดีวิริยะบารมีก็ดี เหล่านี้เนี่ย เป็นสิ่งที่ ฝึกเราพัฒนาเราให้เรานั้นกลายเป็นบุคคลที่ พัฒนาขึ้นนะการเกิดเป็นชาวพุทธ อาตมาไปถามเด็กบางทีเด็กก็บอกว่าเราเกิดเป็นชาวพุทธเนี่ยเรามีอะไรว่างั้น เรามีอะไรว่างั้นเด็กนะเขาคิดตามเด็กเขาบอกว่าเราก็มีกรรมสิว่างั้น <laughs> เกิดเกิดมาแล้วมีกรรมมาเลยอย่างนั้นนะเกิดมาเพื่อทำอะไร เขาก็บอกตอบอีกว่า เกิดมาเพื่อใช้กรรมว่างั้นโอ้โหตายแล้วชีวิตมีแต่กรรมทั้งนั้นเลย นะแต่จริงๆแล้วพระพุทธศาสนานะไม่ได้สอนเรื่องของ อ่าให้หมกมุ่นอยู่กับเรื่องของเจ้ากรรมนายเวร เรื่องของการชดใช้กรรม นะแต่ว่าสอนถึงเรื่องของการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย มันเป็นสิ่งที่หาได้ยากเมื่อเกิดมาแล้ว เราก็หาโอกาสมาสร้างความดีมาสร้างกรรมดีมาสร้างบารมีเพื่อเป็นเหตุปัจจัยให้พ้นจากความทุกข์ นะพ้นจากความทุกข์คืออะไรทุกข์ก็คือความ สภาวะที่ ทนได้ยากสภาวะที่เบียดเบียดเบียนบีบคั้นทำให้จิตใจของคนเราเนี่ยตกอยู่ใน สภาวะที่ ไม่ไม่มีความสุข นะความสุขทางกาย ก็ดีความสุขทางใจก็ดีเนี่ย นะก็ได้ชื่อว่าเป็นความสุขแต่ว่าความสุข ในทาง ปุถุชนในทางโลกนั้นเนี่ย นะมันก็เป็นแค่ของชั่วครั้งชั่วคราวเป็นของหลอก เหมือนอากาศร้อนนะอากาศร้อนเราก็หนีไปเข้าร่ม หนีไปเข้าร่มแล้วไม่พอใจหนีไปเข้าห้องแอร์นะมีความสุขขึ้นมาสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่ง เมื่อเข้าห้องแอร์ได้สักสักระยะหนึ่งก็รู้สึกหนาวนะความสุข มันก็มันก็เริ่มจะหายไปนะก็เริ่มกลายเป็นความทุกข์อีกแล้ว พอมันหนาวปุ๊บก็ออกมาข้างนอก ออกมาข้างนอกมาเจออากาศอุ่นๆก็รู้สึกดีขึ้นมานิดหน่อย นะก็มีความสุขขึ้นมานิดหน่อย สักพักมันก็เหงื่อตกนะก็ร้อนอีกพอร้อนก็ ทุกข์อีก นี่นี่ความนี่อุปมาดังความทุกข์ ความสุขความทุกข์ของปุถุชน นะเป็นความสุขที่ยังมีเงื่อนไข ต้องอย่างนั้นอ่ะถึงจะมีความสุขต้องอย่างนี้ถึงจะมีความสุข นะเหมือนเราซื้อหวยอยากจะมีความสุขเพราะเพราะซื้อหวย นะก็ลงทุนลงแรงอ่าแต่ว่าพอพอหวยไม่ออกแล้วก็มีความทุกข์ นะเป็นอย่างนี้นี่ความสุขแบบปุถุชนครับประกอบเป็นความสุขที่เจือไปด้วย อ่ากิเลสตัณหา อ่าราคะผูกพันทำให้เรานั้นมีเงื่อนไขในชีวิต จะมีความสุขแทนที่จะมีความสุขง่ายๆโดยที่ไม่ต้องไปตั้งเงื่อนไขนะเราก็ไปตั้งเงื่อนไขอย่างนั้นอย่างนี้ อย่างโน้นนะถึงจะมีความสุขถึงจะมีความสบาย นะได้บ้านแล้วอ่าได้ได้บ้านแล้วก็อยากได้รถนะบางคนได้รถแล้วก็อยากได้รถที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ นะ มันเป็นความทะยานอยากนะตัณหาทะยานอยาก ดังนั้นเนี่ยพระพุทธองค์นะเมื่อแรกประสูติ แรกประสูติในพุทธประวัตินะพระองค์เดินได้เจ็ดก้าว แล้วตรัสอาสภิวาจาคำพูดคำแรกว่า เชโถหมัสมิโลกัสอาโคหมัสมิโลกัสสะเชโถหมัสมิโลกัสสะ นะอายมันติมาชาตินาติธานิปุณพวติเป็นต้นซึ่งก็แปลว่า เราเป็นผู้เลิศในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายนะภพใหม่จะไม่มีแก่เราอีก นี่พระพุทธเจ้าเมื่อประเมื่อประสูตินะตรัสอาสภิวาจาประกาศว่าเราเนี่ยจะเป็นคนที่ดีให้ได้ เราจะเป็นคนที่ประเสริฐให้ได้ นะ และภพใหม่คือการเกิดความทุกข์ความสุขทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจักไม่มีแก่เรานั่นดังนี้นะ เป็นการตั้งสัจจวาจาว่าคนเรานั้นเกิดขึ้นมาเนี่ยต้องทำความดีให้ได้ ไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะอะไรจะเกิดในบ้านจะเกิดในป่าจะเกิดในวัง จะเกิดในโรงพยาบาลนะเราก็คือการเกิดเหมือนกัน โอกาสมีสองมือสองเท้าเกิดมาตัวเปล่ามีโอกาสในการสร้างบารมีพระพุทธเจ้าเกิดประสูติในป่าอย่างนี้นะที่เราเห็นนะแต่พระองค์ก็สามารถ สร้าง บารมีสร้างสมพัฒนาตนนะจนกลายเป็นองค์พระบรมศาสดาของเราท่านทั้งหลายได้ ดังนั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายโอกาสในการสร้างบารมีนั้นโอกาสในการสร้างบุญนั้นอยู่กับเราทุกขณะอยู่กับเราทุกเมื่อ เราอยู่กับที่วันนี้วันทำงานไปทำงานแล้วอาจจะมีความขุ่นข้องหมองใจ อาจจะมีเพื่อนร่วมงานมาแอบมาติฉินนินทาแอบมาด่าเราเราก็ฝึกขันติบารมีนะมาพัฒนาตัวเองไม่ว่าไม่ตอบไม่ว่าไม่กล่าวเขา นะขันติปรมังตโปตีติขานะขันติ เป็นตบะอย่างยิ่งนะเป็นความเพียรเผาเป็นตบะคือความเพียรเผากิเลส นะถ้าเรารู้จักที่จะอดทน ข่มใจ อดทนต่อการงานที่หนักหนาสาหัสอดทนต่อความไม่พอใจ อดทนต่อการการใช้คำพูดวาจาว่ากล่าวส่อเสียดเพ้อเจ้อ นะ ก็เป็นการฝึกสร้างบุญสร้างบารมีให้กับตัวเราเองถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มาวัดถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในสถานที่ทำงานเราก็สร้างบารมีได้แล้วก็ฝึกบารมีได้นะฝึกขันติบารมี นะฝึกวิริยะบารมีแล้วก็ฝึกได้ นะก็เป็นบารมีในฝ่าย ที่ เราสามารถทำได้แม้เราจะอยู่ที่บ้าน อย่างไรก็ดีนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะโอกาสแห่งบุญใหญ่ ถวายเป็นพุทธบูชาสร้างพระมหาปฏิมาหน้าตักสิบเมตรได้เกิดขึ้นแล้ว เป็นบุญใหญ่ที่หาได้ยาก ศรัทธาญาติโยมทุกท่าน ก็ประชาสัมพันธ์ถ้ายังมีโอกาส วันนี้วันจันทร์เวลาสิบโมงวัดก็มี การเทปูนหล่อพระหัตถ์คือหล่อมือขององค์พระ ญาติโยมท่านใดพอปลีกเวลามาได้ก็ขอเชิญเจริญศรัทธา มาร่วมกันส่งปูนนะเพื่อที่จะหล่อองค์พระ ในส่วนของพระหัตถ์ หล่อมือให้เรียบร้อยทำอะไรก็จะสำเร็จเขาว่าอย่างนั้น นะวันนี้เบาๆสามโม่ แล้วก็มาเจอกันนะในวัน วันพุธวันพฤหัส นะซึ่งวันนั้นก็จะหล่อวันละอีกหลายๆร้อยโม่ นะเพื่อที่จะเทองค์พระนะตั้งแต่พระศอลงมา จนถึง อ่าอกนะแล้วก็ เทพระเศียรอีกนะด้านบนเทพระเศียรอีกวันหนึ่งวันพฤหัสเทพระเศียรนะใครอยากจะปัญญาผ่องใสทำอะไรก็ก้าวหน้าทำอะไรก็สำเร็จ นะก็มาหล่อพระเศียรกัน อ่าเดี๋ยวจะพาไปชม พระคุณเจ้าทำการถอดแบบองค์พระ นะเดี๋ยวจะพาไปชมนะถอดแบบองค์พระที่ได้หล่อกันไปนะเดี๋ยวให้ญาติโยมทุกคนได้ตั้งจิตอนุโมทนาบุญกันและอีกสักครู่แล้วก็จะไล่อีกครั้งหนึ่งนะก็ขออนุโมทนาศรัทธาทุกท่านนะขอเจริญพร